สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะอ่ะมื้อนี้เดี๋ยวเสี่ยบอยหมูสดสิพาพี่น้อง เอฟ ซี เอาต้นเงินครับไปทอดอยู่ที่วัดบ้านกุดนะครับนะครับเนาะอ่ะเป็นจังไดมาจังไดปาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเยี่ยมไปชมที่บรรยากาศอยู่ที่วัดบ้านกุดระคำทำกันนะครับเนาะมีงานฟ้อนครับงานฟ้อนงานแห่พร้อมครับมื้อนี้เป็นจังไดมาจังไดเดี๋ยวเสี่ยบอยหมูสดสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเยี่ยมไปชมบรรยากาศผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครก็มาในวันนี้นะ อ่านี่แหละครับที่วัดบ้านกุดระคำเป็นยังไงเขาสิย่างขับไปชมบรรยากาศข้างในก่อนบ่ ไปเขาย่างไปซะก่อน อ่าฮะ ได้ไปเช้านี่แหละ <laughs> นี่แหละครับเอานี่ก็คือโรงท่านครับโรงท่านอยู่ที่วัดบ้านกุลคำครับนะมีไอไทกินแนวอยู่แนวกินหลายครับมื้อนี้ครับพวกเราโอ้เด็กหน่อยดูโนแก้วครับหลายครับคุณนะเอาทั้งคุณก็มีตับบักฮุงพร้อมนะโรงท่านตับบักฮุงพร้อม อยู่ที่วัดบ้านกุลคำไปย่างมาเยี่ยมมาชมพาพี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิ่งคุณนะคุณเห็นโรงท่านยัง โอ้มีตับบักฮุงทั้งพี่ที่พี่หอมห่วยๆแล้วมาพี่มาพี่ อ่าอ่ะไปในเด้อไปในเด้ออ่า มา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 นี่เรามาถึงแล้วนะครับอ่ะ นี่ก็คือจุดลงทานครับลงทานอันไหนนี่ลงทานเจลบอลนี่โอ้ตับบักฮุงปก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 อยู่ครับตอนนี้ก็ได้กูดา โอ้ ดาลงทานครับลงทานส้มตำครับกูดาขออนุญาตซิมนะซิมบ้างครับกูดา
พี่ซิมอยู่พี่อันนั้นร้อยตามนั่นนั่นนั่น
ฮะ เออเออมึงดูแซ่บบ่ อืมอ่ะ ตากล้องยกมาเลย แซ่บแซ่บครับนัวครับร้านส้มตำร้านนี้โอ้ขายดีขายดีครับ อ่า เนาะ ไปพาไปเบิ้งจุดปุ่นก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ไปครับคุณไปครับ อ่า เด้อจะดูในคลิปอยู่อ่านี่ครับบาวต้นเด้อนี่นะคอยเห็นลูกหลานแล้วหลานหลานอืมก็เอิ้นพ่อเอออันนี้ก็ได้เออนี่ครับ เออเอา ไปบ่นาคุ้นคุ้นนาคุ้นคุ้น <laughs> นักก็ย้ายเพิ่นไป ลูกเซียวลูกเซียวไปไปนั่นสิครับอืมอืมอืม เอานี่ครับจากไหนมาจากไหนครับ ไปตรงไหน เอ้าสวัสดีครับเอาว่าสิไปท่ายอยู่อัน อันนี้แหละครับเจ้าของแม่ค้าขายขนมครับแม่ค้าขายขนมที่ไปขายอยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนั่นแหละครับอืมนี่แหละครับมาพ่อตัวเป็นเพิ่นก็มาร่วมงานพร้อมครับเมื่อนี้ครับมาเห็นโรงทานหมดหรือมาจากไหน มาเห็นโรงทานโอ้เพิ่นมาเห็นโรงทานอยู่ที่วัดบ้านกุลคำเมื่อนี้เห็นโรงทานครับ คือบรรยากาศครับ แม่นครับ อ่ะมาอย่ามาชมครับอยู่ที่วัดบ้านกุลคำครับอ่ะตามมาเลยครับอ่า ครับกุลอุ้ยนี่ครับต้นบักแง่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเมื่อนี้เฮามาเฮ็ดบุญแล้วกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเมื่อนี้ครับอยู่ที่วัดบ้านกุลคำนะครับเนาะอ่านี่ครับอ่ะ ได้มาจากไหนก็ตามมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมา ตามมาครับ พี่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 บอกพี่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  อ่ะมาเลยครับมาเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่า นะครับนะครับอ่ะวันนี้เรามาถึงจุดอำนวยการแล้วครับเนาะเอ้าผู้ใหญ่บ้านมาจากประดงกับมาเด้ เออนั่นแหละครับเอาเป็นจากไหนมาจากไหนเขาก็ไป นี่แหละครับพอต้นเพิ่นกำลังจะแห่เอาไปไปเบิ้งบรรยากาศครับหรือเขาไปแห่ผลความปะ ปะเขาไปร่วมบรรยากาศกับเพิ่นก่อนไปเต้นน้ำเพิ่น เดี๋ยวเขาจะมาหนึ่งก็ได้เอาน้ำมาก่อน ไปเข้าไปทายผลน้องกัดปะมาเร็ว โอ้ไปหามาหนึ่งสักก่อน มาแล้วกล่องมาครับ เรามาเนี่ยนะครับมาเบิ้งบรรยากาศครับนี่ครับ อ่าเลยครับเฮาขอต้นมาแห่พร้อมเพิ่นแล้วกันครับมื้อนี้เอาเป็นจังไดพี่น้อง เอฟ ซี กันมาครับมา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 อ่ะครับนี่ก็คือบรรยากาศกับพี่น้องบ้านสามัคคีครับเพิ่นมาร่วมแห่นะครับมื้อนี้นะนะอ่า ครับก็คือบรรยากาศครับมาตุ่มมาแซวหัวหลายครับมื้อนี้ครับบรรยากาศอยู่ที่วัดบ้านกุลคำนะครับนี่ก็พี่ก็เป็นกระบวนแห่ของชาวบ้านกุลคำก็คือบ้านสามัคคีครับบ้านเดียวกันเนี่ยแหละครับเนาะอ่า นี่ครับคือบรรยากาศครับ อ่าครับ โอ้ยครับหลายครับนี่ก็คือบรรยากาศครับนี่แหละคือประเพณีของไทยของเฮานะครับเนาะอ่าอ่า อ่านะครับก็คือบรรยากาศสวัสดีครับสวัสดีครับเอาพุทธโอ้พี่น้องทางทางประเทศไปกับมานะครับโอ้ยเอาครับมวนซืนหัวเซลนะครับนะครับเนาะอ่าจังไดครับพวกเรามวนซืนหัวเซลครับปุ้ยอ้าวโจโจโจอ่าพุทธโอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยเอาอันนี้ก็คือแม่น้อยครับแม่น้อยขายปลาอยู่บ้านกุลคำนะครับอยู่ขายอยู่ตลาดนี่แหละครับตลาดสดบ้านกุลคำเอาโจโจโจอ่าฟอดแม่น้อยฟอดเอาพุทธอุ้ยพุทธครับเอาเป็นยังไงมาจากไหนพุทธเอาอันนี้ก็มาเอาเอาให้เต้นกับฝรั่งบ่ครับโอ้ยให้เต้นให้ฟอดเอาบ่เป็นหยังครับเอาบุญมันเฮาครับเอาฟอดโจโจโจอี โอ้ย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  พุทธครับบ้านเฮาครับโอ้ยม่วนซื่นหัวเสียวพี่น้องเอ้ยพุทธเอาเป็นจังไดกับพี่น้องบ้านเฮาครับชาวตำบลกุดละคำนะครับเนาะม่วนซื่นหัวเสียวครับนี่ก็คือบรรยากาศครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนอ้าวมื้อนี้ม่วนครับบ่ว่าผู้เฒ่าบ่ว่าเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับเนาะมื้อนี้ก็โอ้ยมีความสุขกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะโรงทานก็หลายแนวอยู่น่ากินหลายครับมื้อนี้ก็โอ้ยพุ่นนะครับมื้อนี้ก็คือผ้าป่าสามัคคีเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นก็ได้เพชรป่าป่าสามัคคีเฮ็ดต้นครับต้นเงินต้นทองต้นคำครับแต่ละเฮือนแต่ละซานถือต้นไผ่ต้นมันลงมาครับมาแห่ขบวนนำกันครับอยู่ที่วัดบ้านกุดละคำเนาะครับเนาะเฮ็ดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนนะครับเนาะซื้อรถรีเฟอร์ก็คือรถอันนี้นะครับวีวอวีวอเนี่ยแหละครับอันยามเกิดอุบัติเหตุยุดหยังกันอยู่แถวตำบลกุลคำเนี่ยแหละครับแต่เก่ามันก็เป็นรถห้างนะครับเนาะอ่ารถมันเก่าแล้วก็เลยได้จัดนะครับอ่ะจัดผ้าป่าสามัคคีจัดซื้อรถรีเฟอร์นะครับเนาะอุ้ยนะครับอาเสียบอยหมูสดกลับมาคือกันแล้วมาละเด้อมาละเด้อมาละเด้อเอาเสียบอยครับมันซื้อหัวเซลครับมื้อนี้ก็มันเฮาโอ้ยครับม่วนหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้เด็กน้อยก็ได้ไป นะเจอเจอเจออ่ะครับอ่ะมามามาครับมาบรรยากาศบ้านเฮานะครับเนาะบ้านกุดละคำบ้านเฮาบ้านใหญ่ครับมื้อนี้เอาบ่นะครับการฟ้อนการลำก็โอ้ยนะครับเอา รวมแรงรวมใจครับสามัคคีคือซุ่มนุ่มนะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ก็เอา นะครับบรรยากาศก็โอ้ยบ่แดดบ่ฮ้อนบ่ปานใดครับฝนก็บ่ตกครับฟ้าฝนเป็นใจพวกนี้ก็ได้เอาบ่นะครับมีความสุขครับบ้านกุดละคำนะครับเนาะมาฟ้อน มาส่วนโฮเซลกันมื้อนี้โอ้บ่นะโจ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 ะบ่นะครับอ่าบ่ว่าเด็กเล็กบ่ว่าเด็กน้อยนะครับเนาะ อ่ามีความสุขกันครับมื้อนี้เอาเสี่ยบอยหมูสดก็ได้ มาร่วมนะครับเนาะมาร่วมงานแห่ของนำเพิ่นกับ ชาวบ้านกุดละคำนะครับว้า ครับครับโอ้ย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  ครับอ่าโจะโจะจริงๆโจะโจะเว้ย หลายครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้เอ้าเอายาวเอายาวยาวยาวเนี่ยเอ้ยครับเอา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 มวนซืนหัวเซลครับมื้อนี้บรรยากาศอยู่ที่วัดบ้านกุดละคำนะครับเนาะอ่าชาวบ้านก็โอ้ยพร้อมหน้าพร้อมตากันครับตื่นมาฟ้อนมาม่วนกันมีความสุขหลายครับมื้อนี้พุ่นนะโจะจะโจะควาอยู่พุ่นนะอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอามวนซืนหัวเซลนะครับเนาะมื้อนี้โอ้ยดีอกดีใจหลายครับมื้อนี้พุ่นนะบรรยากาศอยู่ที่วัดบ้านกุดละคำครับอ่าไปจังไดมาจังไดครับพุ่นนะครับโอ้ย ครับ เอา นะครับ ส่วนหัวเซลนะครับเนาะอ่าจังไดมาจังไดครับพุ่นนะโอ้ยบ่ว่าเด็กเล็กบ่ว่าเด็กน้อยนะครับเนาะพุ่นนะเต้นกันฟ้อนกันโอ้ยมีความสุขหลายครับมื้อนี้อยู่ที่วัดบ้านกุดละคำพุ่นนะอ๋อ มื้อนี้เสี่ยบอยหมูสดก็ดีอกดีใจหลายเนาะครับเนาะมื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะทั่วโลกเลยมื้อนี้เอาแอดมานาก็มาคือกันครับพุ่นนะเอาตากล้องอยู่พุ่นนะแอดมานาก็ได้เอาจังไดมาจังไดพุ่นนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี โปรดติดตามรับชมช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะอ๋อ ครับเอาคักหลายครับมื้อนี้พุ่นนะ เอามื้อนี้เสี่ยบอยหมูสดก็ดีอกดีใจหลายครับมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่วัดบ้านกุดละคำนะครับเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกันสุขุสุคนทั่วโลกนะครับเนาะอ่านี่ก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับเนาะ อ่าเป็นการจัดการจัดงานเนาะครับเนาะอ่า โอ้โจะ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 อ่าแบบโอ้ยม่วนหลายครับเอามื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ